ภาพยนตร์คืนนี้
Dziś wyświetlimy Nang Prai Tani.
แต่แกต้องบอกก่อนนะ ว่าข้าเนี่ยยังสาวยังสวยเชงกระเดะดึงดังดึงดังเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
ยกยก16ยอนยอนก็สู่ยายดาวเมียข้าไม่ได้ไม่เชื่อให้ฟ้าผ่าเลย
โอ้ยแกจะทำฉันอายุสั้นข้าจะเข้านอนก่อนเวลาอย่าลืมปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
ไม่ต้องมาเตือนกูโตจนตูดเนี่ยมาไม่ถึงแล้ว
พี่ทัพจ้า
โอ้ย
ลงมาหาเดือนหน่อยสิจ้าพี่
โอ้ยไปเถอะจ้าหนูจ๋า อย่ามาเลยลุงกลัวแล้วปล่อยให้ธรรมชาติมันฆ่าลุงตายไปเถอะ